สวัสดีท่านผู้ชม Lineage 2M ด้วยครับ วันนี้ผมพาเพื่อนนะครับไปดูคอนเทนต์หนึ่งครับผมที่เป็นคอนเทนต์ที่พื้นฐานเลยนะครับ ที่อยากจะนำให้เพื่อนๆนะครับมาแบ่งปันว่าเราเนี่ยจะสามารถนะครับมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำให้การแบกน้ำหนักของกระเป๋าของเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักเรื่องนี้นะครับ เราเนี่ยจะพกยาได้น้อยมาก และพกของต่างๆ ได้ค่อนข้างน้อยมากครับทำให้เราเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพในการฟาร์มนั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งครับเราเนี่ยจะสามารถจัดระเบียบไอเทมต่างๆ ได้อย่างไรครับในการเพิ่มน้ำหนักต่างๆ ให้เราสามารถฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับกับ U4GM พวกเขาเป็นเว็บมืออาชีพครับที่จัดหาเพชรสำหรับตัวเกม Lineage 2M ให้กับเรานั่นเองครับ ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ใครที่อยากจะได้เพชรในราคาที่ถูกและจะส่งที่รวดเร็วครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะครับจะรวบรวมมากกว่า 11,000 รายการนั่นเองครับ เว็บไซต์นี้คุ้มค่ามากครับ น่าลองจริงๆ และอย่าลืมครับ ใครที่อยากจะใช้บริการ อย่าลืมใส่โค้ดรหัสครับ BEED ครับ มีส่วนลด 5% ครับ ถ้าเพื่อนๆใส่โค้ดนี้อย่าลืมลิงก์ที่ใต้ลิงก์คลิปครับ ผมขออธิบายเท้าความนะครับ พื้นฐานกันก่อนนะครับผมในโทษของการแบกน้ำหนักที่เกิน จากที่เรานะครับ ถ้าเราเปอร์เซ็นต์ของกระเป๋าของเรานะครับต่ำกว่า 49 เนี่ยหรือเท่ากับ 49 นะครับ ต่ำลงมาเนี่ยจะไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้าเราเกิน 50% ถึง 82% ครับ สิ่งที่เราจะโดนโทษก็คือเราจะไม่สามารถฟื้นฟู HP กับ MP ได้ครับ ก็คือ HP Regen กับ MP Regen นะครับ มานาและเลือดของเราเนี่ยมันก็จะไม่ทำการฟื้นฟูให้กับเรานั่นเอง แต่ถ้าเรานะครับแบกน้ำหนักเกิน 83% คือเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ไม่มีการโจมตีไม่มีการไล่เวทต่างๆ อันนี้ก็คือข้อเสียนั่นเองครับ เอาละครับต่อมาเนี่ยวิธีนะครับในการเพิ่มน้ำหนักของเราเนี่ยผมจะไล่ตามสเต็ปเลยนะครับ ทุกหัวข้อเลยหนึ่งก็คือนะครับเราเนี่ยจะสามารถนะครับเพิ่มน้ำหนักตรงนี้ได้ก็คือ เราจะไปนะครับต้องไปหาเข็มกลัดครับผมเข็มกลัดเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ เราเข้าไปที่ตรงเครื่องประดับนะครับ แล้วก็ไปดูเข็มกลัดนะ ซึ่งเข็มกลัดต่างๆครับยิ่งเราสามารถหาเข็มกลัดที่ระดับแรๆขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถนะครับได้ในส่วนของค่าน้ำหนักนะครับผมของกระเป๋าเนี่ยได้เยอะมากขึ้น อย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นของแดง 1,000 เห็นไหมครับ ได้ 1,000 เนี่ยคือเยอะมากเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถพกยาในการฟาร์มหรือปล่อยบอทฟาร์มไว้ทั้งคืนได้นั่นเองครับสองก็คือถ้าเป็นของเข็มกลัดฟ้านะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 และถ้าเพื่อนๆถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเราไม่มีเข็มกลัดฟ้า เราจะมีเข็มขัดอะไรที่ทำให้เรานะครับมีค่าน้ำหนักที่มันเยอะมากขึ้นมาเรามาดูกันครับของที่ดีที่สุดนะครับหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้ครับนี่เห็นไหมค่าน้ำหนักครับสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ700นะครับเท่ากับของฟ้าเลยนะเห็นไหมก็จะเป็นเข็มขัดแห่งความโอหังนั่นเองครับเพื่อนๆก็สามารถเอาตรงนี้เนี่ยไปตีบวกนะครับตีบวกขึ้นแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถตีบวกได้ยิ่งสูงยิ่งเยอะยิ่งดีครับผมเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของค่าพลังป้องกันด้วยนะครับถ้าเราจะใส่ในส่วนของมิดลิตนะครับผมสำหรับมิดลิตเนี่ยคือมันได้ค่าพลังป้องกันเนี่ยก็เยอะนะครับเพราะว่าออฟรองของมันเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันมาให้กับเราตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือบวก2นะครับแต่ข้อเสียนะครับมันก็จะมีได้มีเสียใช่ไหมครับข้อเสียก็คือในส่วนของการ น้ำหนักนะครับผมน้ำหนักมันไม่มีนะครับผมตรงนี้คือข้อเสียและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือในส่วนของเข็มกลัดทหารออกนั่นเองครับอันนี้เนี่ยจะให้500นะครับจะให้500นะสำหรับน้ำหนักซึ่งมันน้อยกว่าโอหังใช่ไหมครับนั่นแหละแต่ถ้าเราทำการตีบวกนะครับอย่างเช่นถ้าเราบวก3เราก็จะได้6เหมือนกันแต่ถ้าเอาจริงๆนะครับความคุ้มค่าก็คือผมแนะนำตรงนี้เลยครับถ้าเป็นเข็มกลัดเขียวให้เพื่อนๆนะครับทำการตีบวกนะครับผมหรือจะซื้อแบบเป็น10เพชรมาก็ได้แล้วก็มาตีบวกเองนะครับว่าอยากจะลุ้นนะมันก็จะคุ้มกว่าอยู่ใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเราลงทุนไปประมาณ3หรือ4เข็มกลัดนะครับถ้ามันติดสักประมาณบวก2บวก3เนี่ยก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับประมาณนั้นการฟาร์ม dungeon ต่อวันนะครับเราก็สามารถฟาร์มได้ในส่วนของการดัน ใบตีบวกนะครับพอเราได้มานะเราก็ไป craft เป็นใบตีบวกประดับนั่นเองครับผมสมมุติว่าเราซื้อมา3อันนะครับแต่ว่าใบตีบวกผมมีแค่อันเดียวใช่ไหมมันก็ไม่คุ้มนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับตรงนี้นะแต่ถ้าถามว่าความคุ้มค่านะครับก็แนะนำว่าให้ใส่ของเขียวดีกว่าก็จะคุ้มกว่านะครับประหยัดงบประมาณในการใช้เพชรนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับในการเพิ่มกระเป๋าของเราครับ ต่อมาครับข้อที่2เนี่ยแนะนำนะครับ1ก็คือให้เราทำการไปยัดสมุดครับให้เรากดไปที่สะสมและก็เลือกไป status ทั้งหมดครับและให้เราเลือกไปที่น้ำหนักสูงสุดครับเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเราเนี่ยถ้ายังไม่ได้ทำการยัดสมุดนะครับตัวไหนให้เรานะครับไปทำการฟาร์มก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมีเพชรอยู่ก็ซื้อมายัดเลยนะครับมันก็จะคุ้มมากๆซึ่งมันจะได้นะครับน้ำหนักบรรทุกนะครับ10 10เห็นไหมครับโอ้โหที่ผมยังไม่ยัดเนี่ยเยอะมากเลยนะถ้าเรายัดตรงนี้ได้นะครับเราก็จะคุ้มค่าแล้วครับเราก็จะได้ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับเห็นไหมตรงนี้นะครับก็พยายามยัดกันให้หมดนะครับนี่ประมาณนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ของเขียวมีอะไรบ้างที่เราต้องยัดนะครับถ้าเป็นของฟ้าเราก็เบรกไว้ก่อนหัวข้อที่3ครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มด้วยอากาทิออนครับสำหรับอากาทิออนเนี่ยยิ่งเรานะครับมีระดับ อากาทิออนเนี่ยค่อนข้างสูงเท่าไหร่เนี่ยค่าน้ำหนักของเรามันก็จะเพิ่มเยอะมากขึ้นนะครับให้เราสังเกตได้นะถ้าเป็นของฟ้านะครับถ้าเป็นสัตว์ฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ใช่ไหมครับน้ำหนักสูงสุดเนาะก็ประมาณนั้นนะครับแต่บางตัวมันก็จะต่ำลงหน่อยนะเพื่อนๆก็ดูว่าตัวไหน top ที่สุดนะครับเพื่อนๆก็จะเลือกตัวนั้นและก็เหมาะสมกับเพื่อนๆด้วยถ้าเป็นสีแดงนะครับสีแดงก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,800 และเราก็ต้องดูค่าออฟร่างด้วยนะครับ ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงนี้น่าจะเหมาะที่สุดนะครับถ้าเป็นสายโจมตีเนาะมีแบบว่า skill passive ด้วยนะครับที่ใช้ด้วยนะประมาณนี้อันนี้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าใครที่มีสีม่วงนะครับโอ้โหนี่ดิวอันนี้ก็คือดูดีเลยนะครับดูดีเลยก็คือได้ 2,500 ด้วยก็ตัวนี้ก็เป็นตัว top อยู่แล้วใช่ไหมก็ถ้าใครไม่ค่อยเติมนะครับก็คงไม่มีสิทธิ์จับนะครับสำหรับตัวนี้นะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอากาทีออนนะซื้อนะครับตั๋วกาชาได้นะครับต่อวันตรงนี้เนาะสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมประมาณนี้เราก็สามารถนำไปเปิดได้นะครับแล้วก็ไปผสมเนาะยิ่งเราผสมเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้มีโอกาสที่มันเยอะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกาชาตัวละครนะครับอย่างเช่นกาชาตัวละครเนี่ยมันก็มีนะครับที่จะทำให้เรานะครับได้ในส่วนของการเพิ่มน้ำหนักนั่นเองครับเห็นไหมตรงนี้นะครับการเพิ่มน้ำหนักนะเห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราทำการแบบว่าเปิดกาชาทุกวันนะครับเห็นไหมของขาวๆก็ยังสามารถมีนะครับผมค่าสถานะที่น้ำหนักบรรทุกสูงสุดด้วยเหมือนกันครับมันก็จะช่วยอะไรหลายๆอย่างให้กับเราด้วยเหมือนกันครับเห็นไหมถ้าเรายัดนะครับผมของเขียวอะไรแบบนี้ครับผม เอาละครับต่อมาครับก็คือข้อที่4เนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่า con นั่นเองครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าค่า con เนี่ย หลายๆคนนะครับที่อัพค่า status นะครับค่า con เนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของน้ำหนักบรรทุกด้วยเหมือนกันครับตรงนี้นะยิ่งเราอัพค่า con เยอะเท่าไหร่เนี่ยค่าน้ำหนักบรรทุกนะครับมันก็จะสูงสุดนะครับก็จะได้เยอะมากขึ้นแต่ว่าผมไม่แนะนำว่าให้เราเนี่ยต้องเอาค่า status ที่เราได้นะครับต่อเลเวลที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยมาทำการยัดในส่วนของค่า con ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายแทงนะครับค่า con จะเยอะมากกว่าชาวบ้านนั่นเองครับแต่ว่าถ้าใครเล่นสายเวทนะครับใครเล่นสายโจมตีระยะไกลก็ไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปเพิ่มค่า con ด้วยการไปทำการ craft หรือไปทำการซื้อหรือไปทำการ drop มาใส่นะครับสำหรับชุดที่ให้ค่า con นั่นเองครับซึ่งชุดอุปกรณ์ต่างๆที่ให้ค่า con เนี่ย full เพชรนะครับผมเซตนี้ก็จะได้ con +1เห็นไหมครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆใส่เซตนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าใครอยากจะได้ค่า con นะครับผมแนะนำว่าเอาจากชุดอุปกรณ์ต่างๆดีกว่านะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยไปทำการออฟอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีอยู่นะครับผมที่เป็น ออฟเซต บรรทุกสูงสุดนะครับผมก็มีนะในส่วนของการออฟต่างๆนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเป็นออฟในส่วนของบรรทุกกระเป๋าเนี่ย ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าประสิทธิภาพของ damage หรือประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยที่เป็นค่าสถานะที่ดีกว่านะครับมันจะไม่เหมาะกับตัวละครนั่นเองครับก็ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนในการพิจารณานะครับผมในการใส่ชุดนะครับมิลิตนะต่างๆนะครับต่อมาครับก็คือหัวข้อที่5ครับเราจะมาพูดถึงว่าเรามีวิธีการยังไงครับในการจัดระเบียบนะครับจัดระเบียบในส่วนของเรื่องของกระเป๋าทำไงให้กระเป๋าของเราเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าหลักการสำคัญเนี่ยก็คือเราอยากจะให้มันต่ำกว่า 49 อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราอยากจะได้ในส่วนของ Regen Mana ถ้าตัวละครไหนที่ไม่มี Regen Mana เนี่ยบอกเลยนะครับว่าโอ้โหฟาร์มยากมากๆนะครับเพราะว่า skill เราจะไม่ออกใช่ไหมครับเราจะโจมตีแค่ปกตินั่นเองครับ หนึ่งนะครับผมสิ่งแรกที่เราควรที่จะจัดระเบียบจริงๆ ก็คือของที่เราได้มาหรือของที่ drop นะครับก็แนะนำว่าให้เราเอามาทำการยัดคัมภีร์นะครับยัดคัมภีร์นะ ประมาณนี้กระเป๋าของเราก็จะโล่งแล้ว2นะครับก็คือการย่อยของนั่นเองครับซึ่งการย่อยของเนี่ยของไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับก็ไปทำการซื้อนะครับกดแยกส่วนมาพอเรากดเข้าไปแยกส่วนนะครับของที่ไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ทำการย่อยนะครับซึ่งเราย่อยมาเราจะได้ในส่วนของคริสตัลนั่นเองครับคริสตัลเนี่ยก็จะทำไปนะครับผมในการทำการ craft ของผมก็จะเห็นว่าของต่างๆนะครับที่ใช้ craft เนี่ยมันจะใช้ในส่วนของคริสตัลหรือผลึกนะครับตรงนี้นะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับและ2นะครับมันก็จะมีประโยชน์ในส่วนของเรื่องของจารึกด้วย เราก็จะนำจารึกนะครับมาทำการอัปเกรดนะครับนี่ให้กระสุนวิญญาณของเราเนี่ยมันเก่งมากขึ้นแรงมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็คือการนำเข้าคลังเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในแต่ละเมืองนะครับมันก็จะมีคลังของใครของมันอยู่นะครับผมพอเราเข้าไปในเมืองเนี่ยเรานะครับก็แนะนำว่าให้เราเข้าไปที่คลังครับกดไปที่ NPC ผู้ดูแลคลังนะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าเราจัดระเบียบถูกนะครับเราก็จะสามารถพกยาได้ค่อนข้างเยอะมากขึ้นเวลาเราปล่อยฟาร์มนะครับเราก็จะปล่อยได้นานเราก็จะไม่ตุ๋ยนะครับผมเวลาเราเปิดออกมาเอ้ยตื่นเช้ามาเอ้ยเรามาดูตัวละครของเราดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับของที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับให้นำเข้าไปในที่คลังอย่างเช่นครับของหลักๆเลยนะครับอ่ะผมจะให้เพื่อนดูนะประมาณนี้นะครับให้เรานะทำการนะครับตั้งค่าก่อนครับนี่ของพวกนี้นะครับให้เก็บเข้าไปในคลังเลยครับก็คือของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุดิบ ในการคราฟของครับให้เรานำเข้าไปที่คลังถ้าเรานำมาเก็บนะครับมันจะเต็มกระเป๋าเราเปล่าๆนะครับเราจะบรรทุกยาได้น้อยมากประสิทธิภาพการฟาร์มของเราก็จะน้อยมากเหมือนกันครับก็ให้เราตั้งแบบนี้เลยครับ พวกของพวกผ้านะครับนี่อัญมณี ของพวกนี้เนี่ยเราจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อเราจะทำการ craft ของนะครับแนะนำว่าให้เราเอาเข้าเลยของพวกใบตีบวกก็เก็บไว้ก่อนนะครับพวกใบหินออฟอะไรต่างๆนะ พวกนี้เราได้ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นของจิปาถะแบบนี้นะครับก็เก็บไว้ได้หรือจะนำไปขายกับ NPC ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ต่างๆพวกนี้ก็ให้เราทำการตั้งค่าสำเร็จแบบนี้ครับเห็นไหมพอเราตั้งค่าเสร็จใช่ไหมเรากดเข้าไปครับแล้วก็เก็บอัตโนมัติแบบนี้เห็นไหมครับพอเราเก็บอัตโนมัติเนี่ยเราไม่ต้องแบบจำเป็นต้องไปติ๊กเลือกนะครับเราติ๊กทีเดียวก็จบเห็นไหมครับลดลงไปอีกตั้ง 18% ครับอันนี้คือวิธีการจัดการที่ง่ายที่สุดนะครับผมตรงนี้นะให้เราไปทำการตั้งค่าดีๆครับของไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เอามาเก็บเข้าที่คลังหมดอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเรานะครับผมอย่างเช่นถ้าของไหนที่เราไม่ค่อยแบบว่าจะใช้งานมันนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็แนะนำว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราทำการนำไปขายครับผมให้เราไปติ๊กไปที่พ่อค้ารับซื้อนะครับผมติ๊กไปแบบนี้พอเราเข้ามาครับให้เราตั้งค่าอัตโนมัติครับของไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับเราก็ติ๊กเลยเอ้ยเราอยากจะขายตัวนี้ว่ะติ๊กเลยนี่อย่างนี้ประมาณนี้นะครับผม พอเราก็ตั้งค่าสำเร็จครับแล้วก็ทำการขายแบบอัตโนมัติครับก็ได้อยู่ประมาณ 300,000 เลยนะเห็นไหมส่วนของยานะครับยาพกเนี้ยมันก็จะทำให้เรานะครับซื้อยาพกได้เยอะมากขึ้นครับบรรจุเยอะมากขึ้นเห็นไหม 38% เองเราสามารถซื้อเลือดครับเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกครับผมเราก็ไปตั้งค่าเลือดใหม่พกยาได้เยอะมากขึ้นครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 แล้วก็ฟาร์มกันยาวๆไปได้เลยนะครับผม ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะซื้อในส่วนของ หินเวทนะครับที่อยากจะเอาไปใช้ในส่วนของประกอบของ skill นะครับอย่างเช่น 1,000 นะไหมหินเวทเนี่ยเราสามารถพกได้เยอะมากขึ้นครับเพราะว่าหินเวทเนี่ยมันใช้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเห็นไหมครับผมซื้อ1,400,000เลยนะครับ1,400,000เห็นไหมหินเวทผมยังเยอะเลยทีนี้สบายเลยกระเป๋าผมนะครับผม 48% ฟาร์มได้ยาวๆครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเอ้ยเราสามารถพกยาได้ค่อนข้างเยอะมากขึ้นและสามารถนำไปฟาร์มที่ไหนก็ได้นะครับผมสมมุติว่า อันทารัสนะครับมันก็จะปล่อยฟาร์มแบบยาวๆได้มากขึ้นนะครับผมปกติเราฟาร์มได้แบบเฮ้ยบางทีไม่เกิน1ชั่วโมงก็แตกนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยในส่วนของพลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เราก็มาฟาร์มได้แบบสบายๆครับผมนี่ก็ปล่อยฟาร์มได้เลยเห็นไหมครับประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็จะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับอันดับที่2ครับอันดับสุดท้ายเนี่ยหัวข้อสุดท้ายในการจัดระเบียบเนี่ยแล้วก็คือว่าให้เรานะครับจ่ายเพชรนะครับ50เพชรเลยนะครับเพื่อทำการขยายกระเป๋าเราครับตรงนี้ครับผมขยายสล็อตของเราครับโดยใช้จำนวนเพชร50เพชรครับอันนี้ก็คือยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันคุ้มนะครับมันคุ้มนะเราก็จะพกยาได้มากขึ้นนะครับพกของต่างๆที่เราจะจับยัดเข้าไปทำการฟาร์มประสิทธิภาพการฟาร์มของเรามันก็จะดีมากขึ้นนั่นเองครับโอเคคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากให้กับเพื่อนๆหลายๆคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ